ค่ะ ตัวนี้ 83 นะคะ วันนี้ก็มาต่อกันด้วย เหอนะคะ ของฝาก ไม่ใช่ของฝาก ของที่ช้อปปิ้งมาจากออสเตรเลียนะคะ ก็จริงๆแล้วแทบจะไม่มีเวลาได้ช้อปปิ้งเลย แต่ว่าก็แอบแวบไปในจังหวะที่แบบรอประชุมนะคะ ครึ่งชั่วโมง ฉันก็เอานะคะ ก็ได้ ทยอยแจกจ่ายของฝากไปบ้างแล้วเล็กน้อย ตอนนี้ก็เป็นของตัวเอง เพราะว่าจริงๆช็อปถือว่าช็อปเยอะ แต่ว่า ไม่ได้ช็อปหลายๆที่อะค่ะ เพราะว่าพยายามอยากซื้อของมาลองใช้ดูว่า มันเข้ากับผิวบ้านเราไหม คือ ส่วนใหญ่แล้วเมคอัพของต่างประเทศเนี่ยจะไม่ค่อยมีความ พอดีกับผิวของคนเอเชียสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องอุณหภูมินะคะ แต่ละที่ก็จะมีอุณหภูมิไม่เท่ากัน เพราะว่าเมืองนอกเขาก็จะเป็น อุณหภูมิคือเขาจะต่ำใช่ไหมคะ อากาศจะเย็น เพราะฉะนั้นเมคอัพ base ของเขาก็คือจะ มีแบบ oil ผสมอยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งถ้ามาใช้บ้านเราแล้วก็จะทำให้น้ำมันเยิ้ม ก็จริงๆซื้อมาเยอะ ขอแอบ นี้เป็นถุงที่แบบว่าเขาให้มาเพราะว่าซื้อยี่ห้อนี้มาเยอะเลยนะคะ เป็นยี่ห้อชิชิ ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อของ ทางออสเตรเลียเอง ตัวนี้มาเป็นเบนโตะเซตเลย ก็จริงๆแล้วมันมาเป็นแบบมี แต่ละอัน ชุด นี่ก็จะมี Eye Shadow Palette นะคะ เจ้าลมยัง คงเป่าหน้าไม่เลิก อันนี้เป็น bronzer นะคะ ก็ มี โอ้ ลิปนะคะ palette lip gloss นะคะ palette สีม่วง คือเป็นลิปกลอสแล้วก็มีหลายๆสีให้เราเลือก นี่ก็เป็นสีโทนฟ้าแล้วก็มีน้ำทะเลปนๆ ก็จะมีเซตแปรง เซตแปรงก็ไม่ได้แบบไฮโซมากเท่าไหร่ จริงๆแล้วเซตนี้เป็นเซตที่เขาบอกว่าเป็นคริสต์มาสเซตนะคะ ช่วงนี้ก็คือ เข้าไปในห้างของออสเตรเลียก็จะมีแบบคริสต์มาสเซต gift set voucher ต่างๆ ให้แบบ ให้ซื้อเป็นของฝากกันค่อนข้างเยอะ ก็เลยซื้อเซตนี้มาลองดู เพราะว่ามัน29 เหรียญ ซึ่งแต่ตอนนี้คือแบบเหรียญออสเตรเลียมันแพงนะคะ ประมาณ 30 บาท คือเกือบเท่าดอลลาร์เลย ก็ประมาณ 600-700 บาทได้ ไม่ใช่สิ 900 ได้เลย ก็ถือว่าราคาสูงอยู่เหมือนกัน คือของตอนนี้ของออสเตรเลียแพงทุกอย่าง แล้วก็คนออสเตรเลียก็บอกว่าของบ้านเขาแพงทุกอย่างจริง ก็จะมี อันนี้ก็เป็นของชิชิเหมือนกันนะคะ เป็น อันนี้เดี๋ยวก่อนนี่นะคะ อันนี้เป็นของแถมเหมือนกัน เพราะว่าซื้อ เยอะเขาก็เลยแถมมาเป็น โอ้ แบบร่วงนิดนึง แถมมาเป็นแบบแพ็กเกจเลย เป็น palette ใหญ่ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู หนักมาก มีที่เขาแถมนะคะ ก็เป็น palette ที่ มันเขียนว่า Mega Twist of Colors อู้ร่วง ก็จะเป็น palette ลิปนะคะอยู่ด้านบน ก็เปิดด้านข้างนี่ก็จะเป็น palette eye ชึบ แล้วก็นี่เป็น palette แก้มนะคะ จะมี bronzer อีกแล้ว แล้วก็สีแก้ม คือตูนว่านะคนออสเตรเลียไม่เน้นสีแก้มโทนชมพูสักเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้สีที่แบบเป็น main หลัก เขาใช้ bronzer กับสีเข้มเป็น main เลย ก็มีอันนี้เป็นตัวนี้ซื้อต่างหากนะคะ เป็นชิชิ Wall of Shimmer ซึ่งมันเป็นตลับแพ็กเกจแบบนี้ แพ็กเกจใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีซองเป็นซองกำมะหยี่เหมือนของ Chanel ก็ไฮโซดีเหมือนกันนะ เป็น shimmer คล้าย shimmer brick แบบนี้ สีค่อนข้างนัว เดี๋ยวพวกนี้คือตุนจะมาทำ IOW ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะมีขอเผลอกันสักนิดก่อน แล้วก็มีเป็นตัว mineral นะคะ ตัวนี้แปรง คือที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าแปรงนุ่มมาก นุ่มมากๆ คือแบบตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อ เพราะว่า mineral makeup ที่บ้านเรามันก็มีใช่ไหมแล้วมันก็น่าจะเหมาะกับเรามากกว่า นี่ก็เป็น loose powder เป็น mineral นะคะ แล้วก็แปรงมันนุ่มแบบ นุ่มจริงๆ ก็เลยซื้อมาพร้อมกับmineral makeup ที่เป็น brush มาด้วย เป็นตัวนี้สีจะเป็นสีโทนบ่มแดดนะคะ จริงๆมันมีสีหวานแต่หวานก็ไม่เท่ากับหวานคนไทยคนญี่ปุ่นที่แบบหวานพิงกี้นะ เขาก็จะแบบเน้นโทนแบบแดงอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้เป็นของที่ขายในแบบเหมือนห้างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็แบบไปเห็น อันนี้แกะเอาไปแล้ว เป็น Starlet นะคะ นี่ถูกประมาณ 3 ดอลไม่ใช่ นี่ 6 ดอลแล้วก็เป็นครีมรองพื้นก็มาลองดูเล่นๆว่ามันจะ work ไหมนะคะ สีก็เข้มกว่าผิวเล็กน้อย เป็นสีตัวนี้เป็นตัวเลือกสีรู้สึกจะเป็นสีออก natural tan ก็จะเข้มนิดนึง แต่ว่าตอนอยู่ออสเตรเลียคือผิว ผิวตูนไม่ขาดน้ำเลย เพราะว่าตูนใช้เมคอัพของประเทศเขาแต่งมันพอเหมาะมาก แล้วก็มีตัวนี้เป็นยี่ห้อ อันนี้เป็นของออสเตรเลียขายใน drugstore ของออสเตรเลียเหมือนกัน Nude by Nature นะคะ ตัวนี้เป็น Undercover Airbrush Mineral Primer แพง อันนี้เขาบอกเลยว่าแพง คือ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะมีอะไรที่เป็นพิเศษใช่ไหม แต่ว่าพอซื้อมาลองก็ไม่ได้พิเศษอะไรมาก คือเป็น primer แบบ สีขาวใสแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่แพ้นะคะ กลิ่นมันธรรมชาติมาก แต่ว่าให้ลุคที่ natural จริงๆ แล้วก็สามารถแบบ แต่ง พอลงรองพื้นเนี่ย เรามันก็เนียนจริงๆ คือยิ่งอยู่ออสเตรเลียยิ่งรู้สึกเลยว่าการใช้เมคอัพของเขามันเหมาะกว่าใช้เมคอัพที่ตุนขนไป ตุนจะใช้ ตุนก็ขนของไทยไปเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าแห้ง เป็นเพราะว่าอากาศบ้านเรามันก็ค่อนข้างแห้งใช่ไหมคะ ก็อันนี้ซื้อจาก David Jones นะคะ เป็น David Jones มันไม่ใช่ยี่ห้อเครื่องสำอางอย่างเดียว มันเป็นห้างใช่ไหมคะ ก็มีอันนี้เป็น ที่ hair spray ฉีดผม เวลาแบบเราไม่อยากสระผมใช่ไหม แบบกลัวผมเหม็นหรือไปเข้าตาม MK แล้วก็เกิดอาการผมเหม็น ก็ใช้ อันนี้ก็มี Starlet เหมือนกัน ที่ซื้อในห้างสรรพสินค้า ในซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นสีโทนเนี้ย เขาจะเน้นสีโทนแบบบ่มแดดซะมากเลย ก็ ยี่ห้อนี้ซื้อในห้างนะคะ อันนี้รู้สึกจะไม่แน่ใจว่า Myer หรือว่า David Jones จริงๆยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเสื้อผ้า แต่ว่าเขาก็ผลิต พวก เมคอัพไลน์มา เห็นแล้วมันน่ารักมาก Get Cheeky ของยี่ห้อ Sport Girl นะคะ ก็เป็น blush on ที่มีสีผสมกันหลายๆสีแบบนี้ สวยมากจริงๆ ตัดแล้วแบบ บ่มแดดสุดๆ แล้วก็มีตัวนี้เป็นอายแชโดว์ อันนี้ก็ไม่ได้เด่น ไม่ได้แบบไฮโซอะไร ราคาก็ เอาการอยู่เหมือนกัน 10 เหรียญก็ 300 กว่าบาทนะ ส่วนตัวนี้ก็ 10 เหรียญเหมือนกัน ตัวว่าคือจริงๆแล้วตัวนี้คุ้มกว่า เยอะ แล้วก็มีแบบ นิดๆหน่อยๆ ซื้อขนมอะไรมาฝากเพื่อนๆกัน ก็ มี นี่เป็นซื้อในร้านขายยา เป็น perfume เป็นสเปรย์ fragrance นะคะ สเปรย์ body spray ก็คือไว้ฉีด ขวดละ 4.9 เหรียญ ก็ประมาณ 150 บาท ก็โอเคนะคะ ก็หอมไว้ลองเล่น ฉีดเล่นดู ส่วนอันนี้นะ เอามาฝากสาวๆซิสมีนะคะ แล้วเดี๋ยวเล่นเกมแล้วก็แจ เป็นเซต ของ Eyeliner Glitters นะคะของ Model Prefer Gift Set นะคะ แต่ว่า อยากแจกหลายๆคนก็อาจจะขออนุญาตหยิบมาแยกชิ้นมาแจก 5 ท่าน 6 ท่านละกันเนาะ เดี๋ยวไว้ติดตามชมในซิสมีละกัน โอเคค่ะ จบวิดีโอเหอะของtuniez83 ที่ช้อปปิ้งจากออสเตรเลียมาแล้ว แล้วเดี๋ยวก็คอยติดตามชม IOW กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี้ไปละ บ๊ายบาย